เสือสมิง สูบอาคม เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้ ได้เกิดขึ้นในป่าลึกแห่งหนึ่งตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีก่อน ในช่วงเวลานั้น พระอามเพิ่งบวชได้เพียงแค่หนึ่งพรรษาเท่านั้น แต่พระอามก็ได้ติดตามหลวงตาที่เป็นพระอาจารย์ออกเดินทางธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อหาประสบการณ์ในการฝึกจิตและสมาธิ ในช่วงเวลานั้น พระอาจารย์ได้พาพระอามออกเดินทางธุดงค์ไปเรื่อยๆตามป่าเขา เข้าไปจนพบหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กลางป่า แต่สิ่งที่ทำให้พระอามนั้นรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก ก็เพราะชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อพวกเขาได้เห็นพระสงฆ์ทั้งสองรูปเดินทางเข้ามาภายในหมู่บ้าน ชาวบ้านเหล่านี้กลับไม่มีท่าทีที่จะสนใจพระทั้งสองรูปเลย ชาวบ้านนั้นยังคงทำกิจวัตรตามปกติทั่วไป เมื่อได้เห็นเป็นเช่นนั้น พระอามจึงได้กระซิบถามพระอาจารย์ออกไปเพื่อหาคำตอบเรื่องดังกล่าวนี้ พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ ทำไมชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เขาดูไม่ค่อยสนใจพระเลยล่ะครับเนี่ย เมื่อได้ฟังคำถามของพระอาม พระอาจารย์ก็ได้ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉย ราวกับว่านี่มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
ท่านเอ๋ย บ้านป่าบ้านเขาแบบนี้ ในบางพื้นที่ที่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาเข้ามาไม่ถึง พวกเขาก็ยังคงนับถือผีและเทวดา หรือแม้แต่ผู้ที่ติดต่อสื่อสารกับภูตผีเทวดาได้ พวกหมอผีร่างทรงต่างๆนั่นแหละ พวกเราทั้งสอง เขาก็มองว่าเป็นชาวบ้าน ไม่ได้ต่างจากพวกเขาหรอก แค่เราเป็นคนนอกหมู่บ้านพวกเขาแค่นั้นแหละ
หลังจากได้รับฟังคำอธิบายเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดของพระอาจารย์ พระอามก็เข้าใจ พระอาจารย์จึงได้บอกให้พระอามเดินต่อไปอีกเล็กน้อย ให้ออกจากเขตชุมชนของหมู่บ้านแห่งนี้ไปก่อน พระอาจารย์พันจึงได้บอกให้พระอามหาพื้นที่เหมาะๆเพื่อปักกลดและได้บอกให้พระอามนั้นปักกลดอยู่ในบริเวณซึ่งก็ไม่ห่างจากหมู่บ้านมากนัก หลังจากที่ปักกลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระทั้งสองท่านก็ได้ออกเดินจงกรม และได้กลับมานั่งสมาธิเพื่อฝึกจิต จนเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปถึงช่วงเย็นๆ ก็ได้มีหญิงสาวผู้หนึ่งเดินทางออกมาจากหมู่บ้าน และได้เข้ามากราบนมัสการพระทั้งสองท่าน ซึ่งก็สร้างความแปลกใจให้กับพระอามเป็นอย่างมาก เพราะพระอามนั้น คิดว่าทุกคนในหมู่บ้านนี้ ไม่มีใครนับถือพระกัน หลังจากที่ได้กราบพระทั้งสองท่านแล้ว หญิงสาวผู้นี้ก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดของหมู่บ้านแห่งนี้ ให้กับพระทั้งสองท่านฟัง ซึ่งก็ไม่ผิดจากที่คาด เพราะหมู่บ้านแห่งนี้นั้น ชาวบ้านพากันนับถือผีกันทั้งหมู่บ้าน โดยผู้นำของหมู่บ้านแห่งนี้เป็นหมอผีชื่อว่าหมอจอม ซึ่งหมอจอมผู้นี้นั้นเขาก็มีหน้าที่ติดต่อสื่อสารกับองค์เทพและเหล่าดวงวิญญาณของเหล่าผีบรรพบุรุษของหมู่บ้านแห่งนี้ ซึ่งหมอผีจอมผู้นี้นั้นเขากีดกันพระพุทธศาสนาและไม่ยอมให้มีการสร้างวัดที่หมู่บ้านแห่งนี้ แต่หญิงสาวผู้นี้นั้นเธอเป็นคนหมู่บ้านอื่นซึ่งหมู่บ้านของเธอนั้นก็นับถือพระพุทธศาสนาตามปกติ ส่วนตัวเธอมาได้ผัวเป็นคนหมู่บ้านนี้ เธอเลยต้องย้ายมาอยู่ที่หมู่บ้านนี้กับผัวของเธอ และเมื่อเข้ามาอยู่ที่หมู่บ้านนี้ ก็เหมือนเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม นอกจากเรื่องเหล่านี้แล้วหญิงสาวยังได้เตือนพระทั้งสองท่านเกี่ยวกับเรื่องของเสือโคร่งที่ดุร้ายมาก มันนั้นมักจะมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถบหมู่บ้านแห่งนี้ และมัน ก็มักจะออกล่าอยู่เป็นประจำ แต่ที่มันน่าแปลกมากก็คือ เสือโคร่งตัวนี้มันมักจะล่าและกินเฉพาะพระธุดงค์หรือเหล่าหมอผีหมอธรรมคนเล่นของมีวิชาต่างๆเท่านั้น ชาวบ้านทั่วๆไป มันไม่เคยทำร้ายเลยแม้แต่คนเดียว หลังจากที่ได้พูดคุยอยู่พักใหญ่ หญิงสาวก็ได้กราบลาและได้เดินทางกลับหมู่บ้านไป พระอาจารย์จึงได้บอกให้พระอามนั้น ย้ายกลดให้มาอยู่ใกล้ๆท่านก่อน เพราะตอนนี้กลดของพระอามนั้นอยู่ห่างมากจนเกินไป แน่นอนว่าที่พระอาจารย์ทำแบบนี้นั้น ก็เพราะท่านคำนึงถึงคำเตือนของหญิงสาวผู้นั้นเป็นอย่างดี เพราะหากเป็นเช่นนั้นจริง เสือตัวนี้มันน่าจะไม่ใช่เสือธรรมดา อาจจะเป็นเสือสมิงหรือเสืออาคม หากเป็นเช่นนั้นล่ะก็ นับว่าที่นี่อันตรายต่อพวกท่านเป็นอย่างมาก ช่วงเวลานั้นได้ล่วงเลยผ่านไป จนเริ่มพลบค่ำ พระทั้งสองท่านก็ได้แยกย้ายกันไปทำกิจของสงฆ์จนเวลาผ่านไปเรื่อยๆ และเริ่มที่จะดึกสงัด ในช่วงเวลานั้น พระทั้งสองท่านกำลังนั่งสมาธิกันอยู่ พระอามเริ่มรู้สึกง่วงนอน จึงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ท่านควรจะเข้าจำวัด แต่แล้วในทันใดนั้นเอง เสียงเสียงหนึ่ง มันก็ได้ดังขึ้น เสียงนี้มันเล่นเอาซะพระอามถึงกับสะดุ้งตัวโยง เพราะมันคือเสียงร้องคำรามของเสือโคร่งที่มีขนาดใหญ่ เสียงของมันดังสนั่นไปทั่วป่า มันคงอยู่ไม่ห่างจากกรดของพวกท่านทั้งสอง พระอามได้แต่หันไปมองที่ทางกรดของพระอาจารย์ เพราะพระอามนั้นทำอะไรไม่ถูก แต่พระอาจารย์ท่านก็ยังคงนั่งสมาธิอยู่โดยสงบนิ่ง แต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไร สายตาของพระอามก็ได้เหลือบมองไปเห็นที่พุ่มไม้ตรงด้านหน้า มันมีแสงอะไรบางอย่างส่องประกายแวววับอยู่ในความมืดสองดวง ไม่บอกก็รู้ว่าแสงนี้นั้น มันคือดวงตาของสัตว์ที่สะท้อนแสงในยามค่ำคืน สายตาของมันจ้องมาที่พระอามอย่างไม่ลดละ พระอามเองก็ได้แต่จ้องมองกลับไปอย่างไม่ลดละสายตาเช่นกัน ด้วยใจที่สั่นระรัว ด้วยความหวาดกลัวสุดขีด และแล้ว มันก็ค่อยๆเผยร่างของมันออกมาจากความมืด มันคือเสือลายพาดกรขนาดมหึมา เดินแหวกพงหญ้าออกมา และได้เดินอย่างสามขุมเข้ามาหยุดอยู่ไม่ห่างจากกรดของพระอาม พระอามนั้นได้แต่ตัวสั่นเทิมไปด้วยความหวาดกลัว จนเหงื่อนั้นไหลย้อยออกมาท่วมตัว ในขณะนั้นเอง เสียงเสียงหนึ่งก็ได้ดังขึ้นมา และเสียงเสียงนี้มันก็เป็นเสียงพูดของพระอาจารย์
หยุดเถอะโยม พระท่านนั้นไม่ได้มีวิชาอาคมอะไรหรอกโยม อย่าไปยุ่งกับท่านเลย
สิ้นเสียงของพระอาจารย์ เสือใหญ่ ก็ได้เดินเข้ามาและจ้องมองดูพระอามในระยะที่ไกล มันสูดหายใจฟืดฟาดอยู่พักใหญ่ คล้ายกำลังดมกลิ่นอะไรบางอย่าง ก่อนที่มันนั้นจะหันกลับไปที่ทางกลดของพระอาจารย์ และมันก็ได้เดินมุ่งหน้าไปที่ทางนั้น มันเดินไปหยุดอยู่ไม่ห่างจากกลดของพระอาจารย์มากนัก แต่ในตอนนี้ท่าทีของมันนั้นกลับเปลี่ยนไป มันมีท่าทีที่ดุดันและขู่คำรามใส่พระอาจารย์อยู่ตลอดเวลา คล้ายกับว่ามันนั้นสัมผัสพลังงานบางอย่างจากพระอาจารย์ได้ ในตอนนั้นเอง พระอาจารย์จึงได้พูดขึ้นมาอีกครั้ง
โยมเอ๋ย มาหาอาตมานี่ ต้องการอะไรหรือ อาตมานะ รู้ว่าโยม ไม่ใช่เสือจริงๆโยมมีอะไร โยมก็บอกกับอาตมาตรงๆมาเลย
สิ้นเสียงของพระอาจารย์ เสียงหัวเราะก็ดังลั่นขึ้นมา แต่ที่มันแปลกก็คือ เสียงหัวเราะนี้นั้น มันดังมาจากเสือใหญ่ตัวนั้น ใช่แล้ว ไอ้เสือตัวนี้มันกำลังหัวเราะ และยังเป็นเสียงหัวเราะแบบคนอีกด้วย เมื่อเสียงหัวเราะนี้หยุดลง เสือใหญ่มันก็ได้เปิดปากออกมา ซึ่งก็มีเสียงพูดของคนออกมาจากปากของมัน
ไม่เบาจริงๆเลยนะมึงเนี่ย ไม่ผิดหวังจริงๆวันนี้ที่เหยื่อของกูนี่คือมึง <laughs> วิชาอาคมของมึงนี่ก็คงจะพอตัวสินะ แต่กูเนี่ยขอเถอะ ขอเถอะนะวิชาของมึงเนี่ย กูนี่จะสูบวิชาของมึงเนี่ยมาเป็นของกูให้หมด
เมื่อได้ฟังเสือสมิงตัวนี้พูดขึ้นมา พระอาจารย์ก็รู้ได้ทันที ว่าเสือสมิงตัวนี้ มันคือร่างจำแลงของหมอผีผู้เรืองอาคมที่สำเร็จวิชาเสือเย็นจนควบคุมร่างของเสือได้ ที่สำคัญ มันยังใช้ร่างเสือตัวนี้ออกล่าและเข่นฆ่าผู้เรืองอาคมคนอื่นๆ เพื่อกินเนื้อและสูบวิชาอาคมเหล่านั้นมาเป็นของตัวมันเอง เมื่อได้รู้ดังนั้น พระอาจารย์จึงได้ตอบกลับออกไป
โยมเอ้ย เลิกทำบาปทำกรรมเถอะ วิชาอาคมที่โยมน่ะมีอยู่ มันก็สูงพอที่จะไม่มีใคร มาทำอันตรายโยมได้แล้ว ทำไมกันล่ะ ทำไมโยมถึงไม่พอใจ ในสิ่งที่ตัวเองนั้นมี โยมจะใฝ่หาอวิชชาเข้าใส่ตัวมันไม่ใช่ของดีหรอกนะโยม นอกจากมันจะทำร้ายโยมแล้ว มันยังทำร้ายคนอื่นอีกด้วยนะโยม
พระอาจารย์พูดจบ เสือสมิงอาคมตัวนั้น มันก็ได้ตอบกลับมาในทันที
มึงอย่าเสือกทำเป็นมาสอนกู กูว่าตอนเนี้ย มึงมีวิชาอะไรเนี่ยมึงก็งัดออกมาดีกว่า ก่อนที่กูนี่จะฆ่ามึง
พูดจบ เสือสมิง มันก็กูร้องคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง พระอาจารย์ท่านไม่ได้พูดอะไรต่อ ท่านลุกขึ้นมาและเดินออกมาจากกรด ท่านได้เดินเข้ามาหาเสือสมิงอาคมตัวนี้ ซึ่งในตอนนี้มันได้แต่ยืนนิ่งราวกับถูกสะกดเอาไว้ พระอาจารย์ได้เดินเข้าไปหยุดอยู่ไม่ห่างจากเสือสมิงตัวนี้มากนัก ก่อนที่ท่านจะใช้มือของท่านนั้นลูบไปที่หัวของมันหลายครั้ง และได้พูดขึ้นมา
ของไม่ดี มันก็คือของไม่ดี อาตมาขอทำลายมันทิ้งเพื่อที่จะไม่ให้โยมน่ะไปทำร้ายใครได้อีกแล้วกันนะ
พูดจบพระอาจารย์ก็ได้สวดบริกรรมคาถาพึมพำอะไรบางอย่าง เป็นช่วงเวลาครู่ใหญ่ ก่อนที่ร่างของเสือสมิงตัวนั้นจะกู่ร้องคำรามออกมา และค่อยๆกลายร่างกลับคืนกลายเป็นชายชราที่ไม่ได้สวมใส่เสื้อผ้า หลังจากนั้น พระอาจารย์ก็ได้ชักมือกลับออกมา และได้หันหลังเดินกลับมานั่งที่กรด ชายชราร่างเปลือยผู้นั้น พยายามที่จะพนมมือและสวดบริกรรมคาถา แต่เขาก็สวดไม่เป็นผล และไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยทั้งสิ้น ชายชราร่างเปลือยคนนั้นจึงได้กู่ร้องออกมาอย่างบ้าคลั่ง กูไม่มีวิชาแล้ว กู กูไม่เหนียวแล้ว กูไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว ก่อนที่เขาจะร้องตะโกน และวิ่งหนีหายไปในป่า เมื่อทุกอย่างกลับสู่ความสงบ พระอาจารย์จึงได้บอกให้พระอามนั้นนั่งสมาธิต่อไป ซึ่งทั้งสองท่านนั้นก็ได้นั่งสมาธิกันจนถึงเช้า ในช่วงรุ่งเช้า หญิงสาวคนเมื่อวานคนเดิม ก็ได้เดินเข้ามาและมาใส่บาตรพระทั้งสองท่าน หญิงสาวผู้นั้นได้บอกว่าหมอผีจอม หมอผีของหมู่บ้านนี้เกิดคลุ้มคลั่งและเสียสติไป ชาวบ้านนั้นเชื่อว่าหมอผีจอมผู้นี้น่าจะถูกวิชาอาคมหรือของนั้นย้อนกลับเข้าตัวจนกลายเป็นคนบ้า พระทั้งสองท่านได้ฟัง พวกท่านก็ไม่ได้ตอบอะไร หลังจากที่ฉันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระทั้งสองก็ได้ให้ศีลให้พรกับหญิงสาวผู้นั้น และพระทั้งสองท่านก็ได้ขอตัวลาและออกเดินทางธุดงค์ต่อไป โดยที่เรื่องเล่าเรื่องนี้นั้น พระอามก็ได้เล่าสืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้
ถ้าชอบอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ